สวัสดีครับ ทุกวงการ วุ่นวายเพราะตัณหา โลภโกรธหลงจะบังตาจนมืดหมอง ทั้งตำแหน่งทั้งอำนาจโอกาสทอง ต่างแข่งแย่งครอบครองมองผลพวง ก่อนเข้าสู่ตำแหน่งช่วงแข่งขัน คำสัญญาสารพันอันน่าห่วง หลังเข้าได้จะอย่างไรให้ถามทวง ทุกๆอย่างจะเลยล่วงไปตามลม นับตั้งแต่ขั้นต้นจนสูงสุด ตัณหาอยากไม่มีหลุดยิ่งหมักหมม เป็นสันดานฝังกลบที่ต่ำตม เป็นปัญญาค่านิยมที่ควรเมิน ขั้นมูลฐานงบประมาณอาหารเหล็กเด็ก โครงการใหญ่โครงการเล็กไม่ขัดขืน ทุกโครงการถ้าตรวจเข้มตามประเมิน และต้องเดินแบบตรงฉินไม่กินตาม กฎระเบียบใดที่เอื้อให้เถือทิ้ง หัวไม่ส่ายหางก็นิ่งเพราะเข็ดขาม กฎต้องเข้มเต็มข้อไม่ต่อตาม เลิกเช้าชามเย็นชามไปตามจริง ถึงเวลาแก้ไขให้ใสโปร่ง เปิดหนทางให้โล่งให้พร้อมวิ่ง เพื่อสังคมคนรุ่นใหม่ให้เอาจริง อย่าปล่อยทิ้งให้ตัณหามันพาไป ครูเล็กลำปางวรกรออนไลน์ ไม่แบกก็ไม่หนัก ไม่ถือสาก็ไม่โกรธ ไม่คิดมากก็ไม่กลุ้ม ไม่ทุ่มเกินไปก็ไม่ผิดหวัง ปล่อยวางบ้างก็ไม่ต้องทุกข์ใจ การแก่ชราเป็นเรื่องของธรรมชาติ แต่แก่แบบมีคุณภาพเป็นเรื่องของเรานะครับ